สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อพี่น้องจากคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์น่ากลัวนะคะ ก็เลยปิดคลิปไปแล้ว อันนี้ก็มาฮอดหน้างานแล้วค่ะ มื้อนี้ มื้อคืนนี่สงสัยสิมีนอนอยู่หน้างานสองคันนะคะ ต่อแมคโครนำก้นมา นี่ค่ะ หน้างานลอกหน้าดินไปเทนะคะ ไปเทหม่องที่วุ่นไปจอดเบิ่งว่างหั้นนั่นล่ะ จากคลิปที่แล้วอะล่ะ อยู่ข้างๆ ตั้งถาวรนะคะ อันนี้ก็นี่เลย เจ้ายอดอัศวิน กระบะกะผุเบิดแล้วล่ะพี่น้อง สิได้เฮ็ดใหม่แล้วล่ะ หาเงินก่อน มื้อนี้ตี๋เล็กรับบทเป็นคนขับรถหนึ่งวัน บ่แม่นหนึ่งวันดอกพี่น้อง สิหลายมื้อ ก่อนเฮาสิทำการ เฮาก็ต้องเช็ครถนะคะ ตรวจความพร้อม ตะลิโตนเนาะพี่น้อง เบิ่งสภาพกระบะรถข่อย 3 ปีละ 3 ปีนี่ตั้งแต่มันเริ่มผุนะคะ ไปขน ตั้งแต่สมัยไปแล่นงานอยู่บ้านยางทะเลนี่ล่ะ สภาพ จักหน่อยมีเงินจั่งสิได้ไปเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ เปลี่ยนสีใหม่เลยพี่น้อง งามกว่าเก่าอีกมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้หาเงินก่อน ก็สิบ่เป่าอยู่บ่ เคาะก็ฮู้ตั๊ว เคาะก็ฮู้ตั๊ว แล่นจักคันเกาะ หกเด้ ทีมงานเขาเจ้าแล่นหกคันนะคะ หกคัน หนึ่งในนั้นก็มีเฮานำ
เป่าแล้ว
เป่าแล้ว เป่าแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 นาฬิกาหรือ 2 โมงเช้า เช็ครถเรียบร้อยพี่น้อง นั่งแต่กินข้าว จองหิวข้าวไป หิวข้าวไป
เริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถน้องชายตี๋เล็กนะคะ แต่ก่อนก็เป็นรถครอบครัวนั่นล่ะพี่น้อง ตี๋เล็กสิมีรถสองคันก็คือคันเหลืองคันนี้แล้วก็คันสีฟ้านะคะ บัดนี้พอต่างคนต่างมีครอบครัวก็เลย แม่นี่ก็เลยให้แบ่งให้คนละคันนะคะ ให้ไปทำมาหากินนะคะ แต่ก่อนเพิ่นสองพี่น้องก็สิเฮ็ดนำกัน แล่นนำกัน อ้ายเป็นคนเก็บเงินนะคะ น้องเป็นคนรับจ้าง แต่เพิ่นมีครอบครัวแล้วก็เลยแบ่งการบริหารใหม่ วุ้นก็เลยได้คันนี้นะคะ ต่อไปก็สิมีเพิ่มอีกอยู่จักคันพี่น้อง หาเงินก่อน เขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงข้าวเฮาดอกว่า นี่ดีนะวุ้นห่อข้าวมากินนำ มื้อนี้กินข้าวท่ง เดี๋ยววุ้นสิพาไปเบิ่งว่าวุ้นได้หยังมากินข้าว กับข้าวของเรา กล่องข้าวน้อยค่ะ แม่บ่น้อ นี่นะคะ แนวกิน แต่ว่าบ่มีแจ่ว วุ้นได้ทอดปลานิลนะคะ แล้วก็ทอดปลาหัวขาดนะคะ ปลาหัวขาดน้อยแซ่บเด้อนี่ วุ้นสั่งมาแต่ในอันเฟซ ครึ่งโล 240 แต่ว่ามันเป็นตัวน้อย วุ้นว่ากินกับข้าวเหนียวมันแซ่บ วุ้นก็เลยสั่งมาไว้ ทอดให้ลูกให้ผัวกินนะคะ นี่ก็เป็นห่อข้าวของเฮา เดี๋ยวเฮาสิมาปูสาดกินข้าว ว่าสิมาหาสาด เขาเอาสาดลงแต่หึงบุ ได้กล่องข้าวน้อยพี่น้อง นี่สองพี่น้องเขา คนหนึ่งนั่งถ่ากินข้าวว่าหาข้าวกินว่าซั่น นี่แหมกล่องข้าวแหม นี่ โอ้ย บ่มีแจ่วปลาแดก บ่มีแจ่วหยังเลยเด้ตี๋
คือบ่เฮ็ดมา
ก็เขาฟ้าวนำเจ้าของสตาร์ทรถนั่นแหละ นี่ล่ะแนวกินพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย
คือกันจั่งใด คาวเดียวเสร็จตัว
ไปอีกเหรอ ย้ายอีกเหรอ <laughs> ย้ายกองข้าวนำหาผัว ความนี้อดกินได้นี่
กินข้าวไป ฮะ
เอิ้นเขากิน ถามเขากินข้าวคือจั่งเจ้าของมีลาบงัวนี่ล่ะ บ่ได้แท้ทอดปลาหัวขาด
นี่ล่ะ มันสุดยอดอะ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับทอดปลาหัวขาด สู้ชีวิตอีหลีเด้นี่ เอาจานแหน่
เดี๋ยวเอาจานเฮ็ดหยัง
ก็ว่าใส่น่ะแหม มันจั่งสิหยิบง่าย ปลาทอดน่ะแหม ทอดปลานี่แหม นั่นละ กินไป โอ้ ซีรีส์
กินข้าวปลาเด้อ
มากินข้าวปลาเด้อพี่น้อง ว่าซั่นว่า เสียดายว่ามีปลาแดกบอง ปกติมันบ่เคยพลาดเลยเด้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันสตาร์ทรถแล้วมันกดดัน เลยบ่ได้เฮ็ดแจ่ว มีหยังก็กินไปเด้อเฒ่าเด้อ แซ่บบ่
สตาร์ทรถเนี่ย
ก็เจ้าของล่ะสตาร์ทรถน่ะ สตาร์ทรถแล้วนั่งถ่าเขาในรถน่ะ
เดี๋ยว
แล้วมันเลยเฮ็ดให้เขากดดัน มันว่าเจ้าของฟ้าว เขาเลยบ่ได้หยัง มันเป็นความผิดของเจ้าของ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง ตี๋เล็กจักอิ่มบ่อิ่ม ปวดท้องแล่นเข้าป่า บุญสิเก็บแนวกินได้บาดนี้ แมคโครมาแล้วพี่น้อง เฒ่าแก่ก็กำลังเอาน้ำมันมาส่งนะ กินข้าวแล้วก็เตรียมการลุยบัดนี้ มื้อนี้ก็สิสวยแน่พี่น้อง ถ่าแมคโคร สองถัง 1,000 ถังละ 500 เติมทุกคันเลยมื้อละ
มันแพงครับ มันแพงยุคนี้ ยุคไผก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ถังละ 500 ถ้าเบิ่งมื้อนี้เฮาสิได้
ต้องเอาทุก
ได้ค่าน้ำมันบ่ บิดขวด บิดถังนำเฒ่า เฒ่าแก่ให้เติมคันละ
ทุกหยดมีค่าครับ เราต้องเอาทุกหยดครับ
พู้นพี่น้องแมคโคร ไงง่องบัดนี้
แกนได้สอง
1,000 นี่นะ เอาก็เดี๋ยวเอาอันนั้นจุบไปเฮ็ดหยัง
กัน
เด้
ลองอาชีพต่อเบิ่งกันเป็นจังได
สิใส่เกียร์ถือบ่บู
เออ
มื้อนี้มาเป็นตุ๊กตาหน้ารถพี่น้อง พร้อมแล้ว ว้าย ไสคือว่าเอาลำโพงมา
ฮะ
ลำโพงอยู่ไส
ลำโพงอยู่ไส
เจ้าของบอกว่าเจ้าของไปเอาลำโพงของวางสิ
บ่ได้ว่าไปเอาลำโพงนะ
ไปเอาหยัง
เอารถไปจอด
บ่ ที่ว่ามื้อเช้าขึ้นรถมาแล้วเข้าไปบ้าน คือเอาลำโพงไปฟัง
เครื่องฟังเพลง
อ๋อ ปิดเครื่องแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนี้
เปิดหม่องไหนล่ะ
นั่นล่ะ
ไหน
บ่พูดนะ
นี่นะ
อ๋อ เออ นั่นน่ะ
ขี่แต่รถปิกอัพหลาย มาขี่รถอันหกล้อ บ่ฮู้หม่องเปิดแอร์พี่น้อง เย็นฉ่ำบ่ เอาละพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้ว คือบ่น้อเนาะ ใส่เกียร์ถืกบ่น้อ เกียร์หยังนั่น
แข็งแต่ว่าขาด
ลีลาการขับรถพี่น้อง
เดี๋ยวแรกนะจ๊ะ กิ๊ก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 
เอาแจไปไหน
สายหลุด
ดีแล้วบ่ต้องมี เที่ยวแรกแหกหมาน หลังจากลาวงการไปโดน เมื่อยแต่นำหัวเกียร์นี่ล่ะพี่น้อง
อย่างคือเมื่อยนำหัวเกียร์
มันยาวโพด ลีลาการขับจ่อไม่คือ ถ้าเขาบ่นี่จอเพชรคือเด้ แต่ว่ามันเป็นสไตล์เขาพี่น้อง คนอื่นคุณก็บ่รู้ว่าเขาขับจั่งใด
เขาก็ขับจั่งซี้ล่ะ สิขับจั่งใด
คือต้องจอบล่ะ
บ่ได้จอบ กระจกมันเป๋
กระจกเป๋ว่าซั่น ไปพี่น้อง จวด เที่ยวแรก
ยกเป๋ปานยัง
บ่ได้อีก กระจกบ่ได้มาตรฐานว่าซั่น มื้อหลังจะสิเอาน้องแน็กมา มื้อนี้มาเบิ่งลาดเลาก่อน มื้อนี้แล่นขึ้นถนนใหญ่ บ่ได้แล่นนำหมู่บ้าน แล่นถนนลาดยาง ตอนจีบกันใหม่ๆ ตอนคุยกันใหม่ๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฮ้อนปานใดแอร์ห้างปานใดก็นั่งข้างเขา
พี่เท้า
แต่กี้นี่หม่องนี้นี่วุ้นบ่ได้นั่งเด้พี่ เขาใส่ไปนั่งข้างเขาอยู่พุ้นน่ะ สไตล์เขาอะ
โอ้ เกือบติดลม
เฮ้ย อุ้ย ตี๋แหม
เดี๋ยวแรกเกือบติดลมเลยวะ เฮ้ย
โอ้ ใจสิขาด
โอ้โห ออกตัวมียุบ
นั่นบ่ห้อยอยู่
แม่น ติดแท้
วุ้นเป็นคันที่ 5 นะคะ ไปพี่น้องจวด คลิปนี้
ระยะทาง 2 กิโลวันนี้
ไปกลับ 4 บ่
ฮะ
ไปกลับ 4
แม่น
ระยะทาง 2 กิโล ไปกลับ 4 กิโลนะคะพี่น้อง
เอ้ย คือฟงว่ะ
ฟงนี่แปลว่าหยัง มันบ่
คาดมันกระโดด
คือเฮ็ดแล้ว
คาดยัน
คือเฮ็ดแล้วมันคือเป็นอีก
จ้ะ ตีนผีว่ะ
ฮะ
ตีนผีบ่ลื่นว่ะ
อ้า ท่อแหมพี่น้อง สิบ่เป็นขวัญใจด่านตรวจซะติ ได้ผ่าน สภ.บ่ เอ้ แม่น บักอย่างลั่นเลยพี่น้อง สำพ่อแต่
เคาะเขาเมาไหม
สำพ่อแต่เขาแจ้งแหละ สิคันนี้ล่ะ คันเดียวนี่ล่ะ ลั่นก็เขานี่ ไปพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้พามาเบิ่งลีลาการขับรถตี๋เล็ก ยังไคอยู่พี่น้อง ใส่เกียร์ถืกอยู่ แสดงว่ายังจำวิชาได้อยู่
แต่ว่าต้องตั้งพวงมาลัยใหม่
เป็นหยังพวงมาลัยบ่เที่ยง
เออ มันติดแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ